วันนี้จะพามาชิมเมนูกัญชาจากบ้านเล่าเรื่องกันค่ะ จากโครงการมาชิมกันของโรงพยาบาลอภัยภูเบศรจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ จะมีเมนูอะไรกันบ้าง เดี๋ยวตามเข้าไปชมกันเลยค่ะ
มาถึงกันแล้วนะคะ บ้านเล่าเรื่อง พื้นที่บอกเล่า และหล่อหลอมตัวตนคนปราจีนค่ะ ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นที่โด่งดังกันเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่มีการปลดล็อกบางส่วนของกัญชา ให้สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ โดยไม่จัดเป็นยาเสพติดนะคะ ยกเว้นช่อดอกและเมล็ดกัญชาค่ะ โดยส่วนที่นำมาใช้ประโยชน์นั้นได้แก่ ใบที่ไม่ติดกับช่อดอก เปลือก ลำต้น เส้นใย กิ่ง ก้าน และรากค่ะ ซึ่งไม่ถือว่าเป็นยาเสพติดนะคะ โครงการมาชิมกันจากโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรได้นำส่วนที่ไม่ถือว่าเป็นยาเสพติดมาทำเป็นเมนูอาหารนะคะ ซึ่งน่าสนใจมากๆเลยค่ะ โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเป็นหน่วยงานที่มีการศึกษาเรื่องกัญชาทางการแพทย์นะคะ และได้รับอนุญาตให้มีการปลูกและผลิตยาจากกัญชาอยู่แล้วค่ะ แม้ว่าในปัจจุบันกัญชาจะปลดล็อกแล้วนะคะ แต่การนำใบกัญชามาทำเป็นอาหารนั้น วัตถุดิบจะต้องมาจากแหล่งที่ได้รับอนุญาตให้ปลูกเท่านั้นค่ะ ไม่เช่นนั้นถือว่าผิดกฎหมายนะคะ ซึ่งที่นี่เน้นความปลอดภัยของผู้บริโภคเป็นหลักค่ะ จากองค์ความรู้ภูมิปัญญาดั้งเดิม เขาบอกว่าแนะนำให้ใช้ไม่เกินวันละ 5-8 ใบเท่านั้นนะคะ จากภูมิปัญญาดั้งเดิมค่ะ การใส่ใบกัญชาเพื่อเป็นเครื่องชูรสทำให้กินข้าวได้ นอนหลับได้ดีนะคะ ซึ่งการแพทย์พื้นบ้านจะเน้นช่วยผู้ป่วยเป็นหลักค่ะ หากเป็นการเจ็บป่วยเรื้อรัง จะพยายามให้ผู้ป่วยกินข้าวได้ นอนหลับได้ดี เมื่อหายเราก็จะหยุดค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากมาลองเมนูกัญชาที่นี่นะคะ มีคำแนะนำบอกไว้ค่ะ สำหรับผู้ที่ไม่เคยกินใบกัญชามาก่อนนะคะ ควรกินในปริมาณที่น้อยค่ะ ไม่เช่นนั้นอาจทำให้มีอาการวิงเวียน ปวดศีรษะ หรือว่าหัวใจเต้นแรงได้นะคะ มาดูกันที่เมนูกันเลยค่ะ ว่าจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างค่ะ เมนูแรกนะคะ ชาไทยล้านลาทำมาจากใบกัญชาปั่นสดค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ น้ำทุ่มเทโซดาค่ะ เขาบอกว่าทำมาจากใบกระทุ่มค่ะ ดูที่ชื่อเมนูกันบ้างค่ะ พิซซ่าอารมณ์ดี ขนมปังคึกคัก ยังไม่พอนะคะ ไข่เจียวมีกัน เทมปุระแปะยิ้มค่ะ ต้มแซ่บสดเพลิน หรือว่าจะเป็นกะเพราสุขใจก็มีนะคะ แค่ชื่อก็น่าทานมากๆแล้วใช่ไหมล่ะคะ ระหว่างรอเมนูที่สั่งไปนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆร้านกันค่ะ บรรยากาศภายในร้านอบอุ่นมากๆเลยค่ะ แถมยังมีบริเวณ outdoor นะคะ ให้นั่งรับลมริมแม่น้ำอีกด้วยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ อาหารที่สั่งมาแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ เรามาดูที่เมนูแรกกันเลยค่ะ เทมปุระแปะยิ้มค่ะ เป็นใบกัญชาทอดกรอบ ทานกับน้ำยำมะม่วงค่ะ เมนูถัดมานะคะ ชื่อว่าผัดกระเพราสุขใจค่ะ มาต่อกันที่ต้มแซ่บซดเพลินนะคะ รสชาติแซ่บถูกใจมากๆเลยค่ะ และจานสุดท้ายค่ะ ไข่เจียวมีกันค่ะ หน้าตาน่าทานกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ทานคู่กับน้ำชาไทยล้านลานะคะ งั้นเดี๋ยวเราลองไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะ ใบกัญชานะคะ นอกจากจะช่วยให้กินข้าวได้ นอนหลับสบายนะคะ ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระและแร่ธาตุตัวอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ เช่น ใยอาหาร แคลเซียม ธาตุเหล็ก สังกะสี และแคโรทีนอยด์ค่ะ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระและสารต้านมะเร็งค่ะ สารเซเลเนียม ป้องกันและชะลอวัยได้อีกด้วยนะคะ และผู้ที่ควรหลีกเลี่ยงการใช้ใบกัญชานะคะ คือผู้ที่อายุน้อยกว่า 25 ปีค่ะ หญิงตั้งครรภ์และหญิงที่กำลังให้นมบุตรนะคะ ผู้ที่มีตับไตบกพร่องค่ะ ผู้ป่วยโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะ และสำหรับผู้ที่ใช้ยาละลายลิ่มเลือด วาฟาริน หรือผู้ที่ใช้ยาที่มีผลต่อระบบประสาทส่วนกลางค่ะ ควรหลีกเลี่ยงนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปของพวกเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ